ไปติดตามความคืบหน้าการลงพื้นที่ค้นหาผู้สูญหายบนเกาะไข่กันค่ะ เริ่มจากปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายเมื่อคืนนี้ค่ะโดยได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่ช่วงพลบค่ำพบเห็นสัญญาณพลุส่องสว่างในเวลากลางคืนทางศูนย์บัญชาเหตุการณ์จังหวัดชุมพรค่ะก็ได้จัดกำลังชุดเดินเท้าลงพื้นที่สำรวจโดยศูนย์อำนวยการใหญ่อำเภอบางสะพานจัดเรือรอนศูนย์ห้ารับกำลังพลเข้าร่วมค้นหาซึ่งพื้นที่ปฏิบัติการนั้นด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกมีหน้าผาสูงชันและโขดหินยากต่อการค้นหาในเวลากลางคืนจึงเน้นเฉพาะพื้นที่สามารถดำเนินการได้ค่ะส่วนเช้าวันนี้ค่ะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและนาวาเอกชำนาญสอนแพงรองผู้อำนวยการสอนชนจังหวัดชุมพรร่วมแถลงความคืบหน้าปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายและได้ปรับแนวทางการค้นหาผู้สูญหายในวันนี้แล้วซึ่งการแถลงความคืบหน้าในพื้นที่จังหวัดชุมพรเมื่อวานนี้ทีมปฏิบัติการค้นหาได้พบร่างผู้สูญหายในพื้นที่จังหวัดชุมพรเก้าร่างซึ่งจุดที่พบอยู่ในพิกัดของเกาะไข่โดยหนึ่งในเก้าร่างผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้ลงพื้นที่และได้ส่งร่างผู้ประสบภัยไปยังศูนย์บัญชาการที่อำเภอบางสะพานเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ได้ปรับแผนการค้นหา โดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญในบริเวณอำเภอปะทิวและอำเภอเมือง โดยจะให้ความสำคัญกับการเดินลาดตระเวนอย่างละเอียดตามแนวชายฝั่ง โดยจะเพิ่มความสำคัญด้วยการให้ขึ้นค้นหาบนเกาะ แต่การค้นหาบริเวณบางพื้นที่ที่มีหน้าผาโขดหิน เน้นให้กำลังพลที่ลาดตระเวนเดินเท้าให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น โดยเน้นย้ำการนำร่างผู้ประสบภัยขึ้นฝั่ง หากพบร่างผู้สูญหายให้ดำเนินการนำร่างพาขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดชุมพรเพื่อเลี่ยงความสับสนในการแจ้งต่อศูนย์บัญชาการที่อำเภอบางสะพาน นอกจากนั้นให้การจัดขบวนเรือในภารกิจใหม่ โดยให้ถอนกำลังเรือในอำเภออื่นๆมาปฏิบัติการให้ความสำคัญบริเวณอำเภอปะทิว โดยจัดรูปขบวนเรือใหม่โดยการนำออกสู่ทะเลบริเวณอำเภอปะทิวเพิ่มมากขึ้นสำหรับปฏิบัติการค้นหาในแต่ละอำเภอให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบยังคงแนวปฏิบัติเดิม ส่วนการใช้อากาศยานมีการมอบหมายตามภารกิจให้อากาศยานของกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางนำอากาศยานขึ้นบินเพื่อร่วมค้นหาผู้สูญหาย เนื่องจากในขณะนี้สภาพอากาศเอื้ออำนวยในการบิน จึงมีการปรับแผนให้ใช้อากาศยานร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนตามแนวชายฝั่งช่วยกันช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ด้วยครับ การนำเรือขนาดเล็กออกสำรวจอีกอีกหนึ่งด้วย
และเมื่อเวลา สิบนาฬิกาค่ะ อากาศยานก็ได้ตรวจพบร่างผู้ประสบภัยระยะห่างจากเกาะไข่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ ห้า ไมล์ได้ทำการลำเลียงขึ้นเรือหลวงนเรศวรเพื่อนำส่งศูนย์ที่บางสะพานเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ
พื้นที่หกพื้นที่เป้าหมาย ยังคงหกพื้นที่เป้าหมายเหมือนเดิม แต่ วางน้ำหนัก แล้วก็ระดมสรรพกำลัง ในส่วนของพื้นที่อำเภอปะทิวและก็อำเภอเมือง เพราะเราคาดการณ์ว่าจาก การปฏิบัติที่ผ่านมานะครับถ้ามีผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในการปฏิบัติวันนี้ เดี๋ยวผมจะดูข้อมูลทั้งหมด นะครับ ในส่วนของปะทิวและอำเภอเมือง เราจะถอนกำลังทางเรือ อยู่ในพื้นที่ เอ โอ อื่นครับตั้งแต่สวีลงไปมาบางส่วน เพื่อมาระดมค้นหาในพื้นที่อำเภอปะทิวและก็อำเภอเมืองนะครับ
ของจำนวนผู้พบร่างของผู้ประสบภัยนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรทั้งหมดมีทั้งหมด เก้า รายนะครับ ทางชุมพรสามารถได้นำร่างนะครับมาจำนวนหนึ่งร่าง โดยมีการนำส่งที่ท่าเทียบเรือของศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงนะครับ ในส่วนของช่วงการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้รับการประสานจากศูนย์ใหญ่ทางบางสะพาน ให้มีการนะครับเดินเท้าตรวจ บริเวณพื้นที่ของเกาะไข่ ซึ่งที่เกาะเกาะไข่ตามที่ได้รับข้อมูลมานะครับพบแพชูชีพ แล้วก็ มีสัญญาณของเดไนขึ้นนะครับในช่วง ค่ำๆนะครับหรือช่วงบ่ายๆนะครับเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เลยระดมสรรพกำลังนะครับ ในการเดินเท้าตรวจสอบที่ เกาะไข่อย่างต่อเนื่องนะครับ